ของข้าต้องชนะราชินีอัสชาราทรงตำหนิเจ้า
สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ เกือบเดือนมั้ง ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่สบายนะครับ เป็นโควิดนะครับ เพิ่งจะดีขึ้นมา ก็เลยกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อต้อนรับการ์ดชุดใหม่ที่จะเข้ามาด้วยในวันที่ 3 สิงหานี้นะครับ ชุดใหม่จะเปิดให้ได้เล่นแล้วนะ วันนี้ก็เลยมาเนี่ยครับเล่น Deck Quest Please นะครับ ที่ผมชื่นชอบนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ มาเอาซะหน่อย
อัศจรรย์มาก
เอาโห เมฆเครื่องจักร เมฆเครื่องจักร เมฆเครื่องจักรน่าจังจริงๆ เอาไป เอาเวทแสงมา ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อัศจรรย์มาก
ปิดปากมาก่อนดูท่าแล้วจะปากมากนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดพลุมาแล้ว2ที ไม่ได้กลัว Come on รอเทิร์น4เราลงแดรก มังกรลงมังกรเราได้ มังกรล้างสนาม
ผิดพลาดทางนี้ร้อน
3ให้มินเนี่ยนทั้งหมด เทิร์น4
สาบานได้ว่ามันเคยประกอบกันได้
ว้าวยังไง โอ้โหเอาสีนี่ไปก่อนละกัน นี่ไง
มาวัดพลังข้าไม่มีวันตาย
เหลือ2นะค่าราย2จงเคลียร์อยู่แล้วตัวนี้ไม่เคลียร์เหรอ นี่ก็ต้องเคลียร์นะครับแมงป่อง อันนี้ตายพอดี ตัวนี้ไม่ตาย ตายไป นี่ไงสับเข้าไปในเด็ก ไม่ให้หรอก จั่ว ไม่ให้แมงหรอก เจ็บอีกนะเนี่ย ไอ้นี่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนเธอร์เดรกเขี้ยวแสงเนี่ย เสียดายเขาไม่เจ็บ เลย ตู้ซี่หมดเลยวะ อือฮึ เนี่ย
ข้าเคยตาย
โยยุ
แต่หายแล้ว
บุ้ม โลบิกชุดดิ มาเลย 6ทั่วสนามเตรียมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ โอเคได้บอร์ดแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย
อยากรู้ว่าดวงดาวจะบอกอะไร
ไอ้ยา
เตรียมยิง missile ขึ้นบอก
อ่ะ2มาแล้วโอเค2 ลง
สาบานได้ว่ามันเคยประกอบกันได้
ตอนนี้ก็เป็น5สินะ เอา6ขึ้นมา5ลงไป ปัก โอ้โหได้โล่ศักดิ์สิทธิ์แจ๋ว แจ๋วจริง อือหือปลาฉลาม ปลาฉลาม ปุ้งปุ้งปุ้ง มีไหม ต้องเคลียร์บอร์ดนะครับด้วยการใช้ไซเลนล่านะเฮ้ยหรือว่านี่แดรก ได้เอาแดรกลงมาได้ แดรกเคลียร์บอร์ดได้ โอเคเสร็จ ดีนะไม่ตาย Let's go
ดูสิว่าวันนี้อะไร
นี่ก่อน จั่วเหรอ ว้าว ไป ตาย ฮิว ลง6
ไม่มีคลื่นไหนจมเรือนี้ได้
ตัว อุ้ย10นี่คืออะไรวะ เสกมังกร โอเค let's go 6ไป
หนทางเปิดกว้าง ถ้าเจ้าคู่ควร
นี่ไง ใบ
ข้าเงาหน้าเจ้า
ลบล้างเวทนะครับ แน่นอน ตีตัวนี้ เพราะถ้าตีตัวนี้นะครับ มันใช้พลังไฟยิงตัวนี้ได้ เวทมนต์ ลงไปเถอะแมงอ่ะ ไม่กลัวหรอก กลัวเวทมากกว่า
เตรียมยิง missile ขึ้นบอก
อ่าฮะ ฮิว วันนี้ตีแมงมา7กับ8ใบนะ ใบเลย โน ไป8 ไป
คนที่เรารักไม่เคยจากเราไปไหน
ฮิวนะครับ
ข้ารักฟื้นแล้ว
เหลือ7ลงตัวนี้ มาแล้วมังกร โอ้12 12 8 8โอเคไม่เท่าไหร่ นี่แรกนี่ได้ ตีหน้าเหรอโอเคนะตีหน้าน่ะ เข้ามาเลย7นะต้องลง ดูนี่ก่อนไหม7แหละ กินมือไป โอเคเจี๊ย เจี๊ยตัวกระจอก ตัวนี้20เลยนะ มาละ แมงป่อง ชัวร์ แมงป่องค้นหาเวทครับเราจะฆ่าแมงมัน
คำเตือน ร้อนอ้อ
ตาย เนี่ย เข้ามา20เหลือ13ไม่เป็นไร
ไม่มีคลื่นไหนจมเรือนี้ได้
มังกรอีกอันเราก็ไม่กลัว เรามีแมงป่องนะเราจิ้มได้1ตัว ตัวนี้เคลียร์ได้เราจิ้ม12ลงตัวนี้ค้นหาเวท แมงป่องจิ้ม12ไปตายโอเคครับ เข้ามา เจ็บนะเนี่ย เหลือ10โอเคฮิวก่อนน่าจะดีนะ มีตายมีตายต้อง ไปนะครับ ลงฮิวก่อนนะเพื่อความชัวร์ นี่ ค้นหาเวท ฮิวเหรอฮิวอีกเพื่อความชัวร์ หรือว่าชุบชีวิตฮิวอีกไหม
เจ้าชนะ
อ้าวปะโถออกไปซะแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ก็จบไปนะครับ1ตานะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ quest ไม่สำเร็จเอ้ยสำเร็จแล้วแต่ไม่ได้ลง <coughs> ดู quest เต็มเลยครับไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่สบายนะครับ ไม่ไหวจะได้เล่นไม่ไหวไม่สภาพไม่สู้ ตานี้เจอดรูอิด
พบกับ Malfurion Stormrage
เซนาเรสนำข้าสู่ชัยชนะ
ดรูอิด turn 3 มีบนมือแต่เป็น turn 3ที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็เอาไว้ไม่เป็นไร
ราชินีอัสชาราทรงตำหนิเจ้า
ดีกว่าไปค้นหาที่หลังได้ turn 7ขึ้นมือห่วยแตกสิ้นดีมาทำไม มา turn 2
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
พลังชีวิต 40 นะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นโทเค็นแน่นอน โทเค็นแหน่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 แบบแง่แง่ turn 2มาหน่อยเฟ้ยมาแล้วดีครับค้นหาเวท ใช้ดิ นี่เวทแสงมาจั่ว จบ turn ล้างสนามได้นะครับ โทเค็นแหละ เฮ้ย อ้าวงั้นดีเลยลงก่อนแหละ turn 2ไปแล้วนะครับมาอีกเนี่ยมืดกับแสงพอดี
ถึงเวลาแล้วที่จะโค่นอำนาจนายเก่าของเรา
ล้างบอร์ดได้ ด้วยการใช้ Nether Drake ครับเที่ยวแสงลงมายิง3ทั่วสนามนะแต่จะใช้ความสามารถได้ก็ต่อเมื่อมีเวทแสงกับเวทความมืดอยู่บนมือ
สมาชิกกิลด์พอใจ
เอ๊ะไม่ใช่แล้วว่ะแม่งมันมีตัวน่าจะเป็น combo นะครับ combo ยิงมือนะครับจิ้วจิ้ว
โค่นบัลลังก์เขาซะ
ก็ต้องลงไป combo ใช่ไหม ไม่ใช่โทเค็นนะครับ ก็ลงแมงไป ทำ quest ดีกว่า turn 5 turn 5มาหน่อย เอาแมง6มา รู้แล้วว่าเป็นไม่ใช่โทเค็นนะครับเป็น combo ได้ combo เราก็ต้องเน้นตี turn 5มา อะไร5มาใน perfect 5มาปุ๊บ เวนเอ้ย จั่วมาที่ได้อะไร4เป็น5 very good ขอบคุณมาก
ข้ามองหน้าเจ้า
ลบล้างเวทมนต์ หน่อยคน6ลง เคาน์เตอร์ไป
ซ้ำซากน่าเบื่อ
เอา มีแมงนี่ก็ไม่บอก ลงกะ6 ลงไป
หนทางเปิดกว้าง ถ้าเจ้าคู่ควร
แล้วเราก็จะเอาแมงนี่มากดดัน ไป
ธรรมดา
จบเทิร์น
สมาชิกกิลด์พอใจ
เติบโต
7 8
มีชีวิต มีความสุข มีเพื่อน
ตัว7ใช่ไหม
อาบแสงเรืองรองธรรมดา
จีนครับ มังกร เหลือ8ก็มาดิ แมงป่อง โจเวทก่อน โจเวท กดดันต่อ
วัดพลังกับผู้ไม่มีวันตาย
สาบานได้ว่ามันเคยประกอบกันได้
เจอครับมือหลอก12 12ตีเข้าหน้า ไม่กลัวตัวนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ โดน5 3นี่โอเคโดนไปอีก12อ๋อได้เกราะ10ตีสิครับรออะไรอ่ะ
ประกอบแบบนี้
พร้อมหรือยังใช้เวทอีก1ใบต้องจั่ว8มาครับให้เร็วที่สุด12 3 4 15 16 7 18ตาย เวทคอมโบเหลือ13ใบ ยังไง หาใบมาว่ะ ต้องใบนะครับ เราต้องใบเขา ถ้าใบชนะเลย ผนึกนารู ไม่กลัวอันนี้ ผลึกนารูด่วนด่วนมาเว้ย ผนึกนารู คนพบเวท ผนึกนารู มันต้องอย่างนี้ดิ ตายไปซะ เรียบร้อย quest ก็ยังไม่ได้ทำ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้หายดี 100% นะคอยังแหบๆเจ็บๆอยู่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับ